อ่า สุดยอดไปเลย
เอากระเทียมนำ
อืม อร่อย
อืม
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าอีหล่ามาแล้วจ้าอีหล่ามาแล้วจ้ามาอยู่ในช่องเพลิดเพลินชาแนล
เพลิดเพลินชาแน ล
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าอีหล่าสองสี่พี่น้องมาแล้วจ้าพี่น้องจ้ามาพบกับอีหล่าคนเก่าคนเดิมจ้าเพิ่มเติมคือพามากินแซ่บเพื่อเก่าจ้าพี่น้องจ้า
และสีธัญญากว่าเขา
แม่จ้าพี่น้องจ้า เมื่อนี้อีหล่าจะพามากิน หมูมะนาวยั่วๆจ้า นี่จ้าพี่น้องจ้าเมื่อนี้อีหล่าจะพามากินหมูมะนาวจ้าเมื่อนี้มาเด้อจ้ามาเด้อจ้า ก่อนอื่นก็จะไปเบิ่งคลิปอย่าลืมกดติดตามให้อีหลาด้วยจ้าเด้อกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้อีหลาจ้าแล้วก็กด
แม่นแล้
แล้วก็กดคอมเมนต์ด้วยนะคะ
ว
กดหรือยังคะกดหรือยังคะกดติดตามหรือยังคะกดเลยกดเลยกดเลยกดแล้วไปกินกันเลยจ้าไปเลยจ้า
กดเลยจ้ากดเลย ไป
มาเลยจ้ามามากินเลยพี่น้องจ้าจัดการจ้า เอาอย่าใส่มือเลยเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย
อืม
อืม กระเทียมหั่น ซอยจ้ะพี่น้องจ๋า
เพื่อซ้อมดีกว่า
กระเทียมหั่นบางจ้ะ อืม
อืมอืม
แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย
อืม
จ้ะ อืมอืมอืม
อืม
กระเทียมจ้ะ น้องมะละน้อย
อืม
อืม
แซ่บ อร่อย
ชี้ช้าขนาดพี่น้องเอ้ยเออเออเออ อืม
บางพี่ก็ว่าพริกขี้หนูสนะเนาะ ขี้หนูสวน
ตามด้วยกระเทียมจ้ะ
อืม
อืม บอกมาละจ้ะพี่น้อง อืม
ได้การได้การอร่อย
อืม
อยากน้ำด้วยนะนะ
มาเด้อมาเด้อ แซ่บหลายแซ่บหลาย
อืมดีตาดีตา
ใส่มะพริกน้ำ นะ อ้าม สุดยอดไปเลย
เอากระเทียมน้ำ
อืม เลิศ
อืม
มาเด้อมาเด้อ อืม
หมูนุ่มๆเนาะ
อืม
อร่อย ชิ้นใหญ่ๆเลย
อืม
อืม
แซ่บ มาเด้อมาเด้อไปอย่างนะอีหลามาเด้อ นี่จ้ะพี่น้องอ้าม เอาเด้อ อืม
แซ่บเดี๋ยวบอกไผ เนาะ
อืม
อืม
แต่มันแซ่บเด้อ มาเด้อจ้ามาเด้อจ้า อืม
อืมจะบอกพี่
นี่จ้ะ ผิดมันหน่อยๆ
ของโปรดเลยใช่ไหม
หมูกินหมูพี่น้องเอ้ย
<laughs> อืมอย่างจะบอกพี่
อืม ไก่ห้องได้ยินบ่พี่น้อง สวยยังขันอยู่พี่น้องเอ้ยจะเที่ยงอ่ะ ไก่บ้านข่อยไม่เป็นนั่นนี่แหละ
สลอสแหละ
อืม
<laughs> คุณอ่ะ
พี่น้องเอ้ยแห้งว่าแห้งขันมั้งเด้อ
มันสิถามมึงกินหยังนะมันว่า
อืม
คุณอ่ะ
พี่น้องเอ้ย ขันนาดีให้ อืม
เข้ากัน
อืม
อืม
แซ่บหายแซ่บพอ
อ้าวฉันเล่งไว้เด้อ เธอมาลักกินของฉันหยังฉันเล่งไว้เหรอแม่
เมื่อไรพี่น้อง
อืม
ย่างจะกินกระเทียม อืม อืม
อืม
มันเน้น
อันนี้ไม่ได้ติดมานะมันเน้นๆ
ๆอืม
<laughs> นี่ไงหนู
จ้า
อ้าวขนาดกินกันท้องยังห้องอยู่ปะเนี่ย อืม
อืม เขาถือบอกพริกขี้หนูพี่น้องเอ้ย จิตจัดขึ้นสมองเลย
<laughs>
อืม
ฝนก็สิตกพี่น้องจ๋า บัดนี้
อืม
จะฝ่าตกจะฝ่าตก เดี๋ยว
เมื่อกี้นั่นก็เสียงไก่พี่น้องเอ้ยบัดนี้ฝนสิตกบัดนี้
เดี๋ยวพี่น้องเราสิ หนีป่าอยู่
อืม มื้อเดียวแดด มื้อเดียวห่มฉันแบบฝนตกพี่น้องเอ้ย ตามใจต้องกับบ่ทันฝนฟ้าอากาศก็เด้อ
พุ่นน่ะมาแล้วพี่น้อง ปกเปกปกเปกละ
เปกปกเปกมาแล้วพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อ อืม พยายามมันฝนก็เด้อ
แต่บ่ฝน กับหมา
อืม
บ่หมากับไก่
จะมีอุปสรรคพี่น้องเอ้ยเฮ็ดคลิปแต่ละคลิปกันเนาะ อืม
มีหมากับหมาขี้ดื้อขี้ดื้อ ขี้ดื้อคือกับของ
อืม
จับยัง
นี่พี่น้อง
อืม
ไงปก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 ตอนใหญ่ๆเลย
คำใหญ่ๆ
อ๋อ เต็มปากเต็มคำ ตามทุกกระลำจ้ะ
นั่นเห็นบ่ ว่ายังไม่ทันสุดคำอยู่ มาแล้วพี่น้อง เสียงมันน่ะ
หมูหมากะไก่มีเบิดคลิปนี้พี่น้องเอ้ยเสียงอ่ะ
หมาก็มึนขนาดแล้วพี่น้องเอ้ยหมาก็เดินมึนคัก มึนคือแมวนะ
แม่นบ่เนาะ กับพี่น้องจ้าอ่ะ อ่ะ
อืมคำยังไงค่ะ อืม
เอาจ้าพี่น้องจ้า พี่หลาไปแล้วเด้อ คลิปนี้จะเป็นมีอุปสรรค คลิปหน้ามาพอกันไหมเด้อจ้าพี่น้องเด้อมาติดตามเวลาสิพากินอย่างเด้อจ้าเด้อ
จ้า
ให้กำลังใจอีหลาต่อไปจ้า
หรือจะพาไปเที่ยวใส่เนาะ
แม่จ้ะคลิปนี้ไว้สนิทเด้อจ้าพี่น้องเด้อบ๊ายบายจ้าเจอกันคลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบายค่ะ